สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่กันอีกสักหนึ่งตัว อ่ะ อันนี้เป็น ตัวนี้ มีปัญหากับการจัดไฟเหลือเกิน นะครับ เมื่อกี้ตั้งโฟกัสไว้อยู่ที่พื้นเนาะมันก็เลย แบแบลงมานี่ ตัวนี้มันชื่อรุ่นว่า GA หนึ่งหนึ่งศูนย์ HR นะครับ ก็ เราเตรียมแบตเตอรี่มาแล้ว แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันตัวไหนวะ แบตเตอรี่ก็ แยกย่อยกันหลายรุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองรุ่น ที่หามานะครับ ซี อาร์ หนึ่งสองสองศูนย์ กับ เอส อาร์ เก้าสองเจ็ด ดับเบิลยู นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาแกะดูก่อนว่าข้างในมันเป็นอะไร จำไม่ได้นะ เหมือนเดิม ไขควงหนึ่งอัน ตัวนี้ไม่มี ไม่มีปัญหาเรื่องเอาสายมาล็อกนะครับ ก็ ถอดได้เลย ตัวที่แล้วมันสายมันมาบังนะครับ ก็ต้องถอดสายออก ตัวนี้ถอดได้เลย หนึ่งตัว สองตัว สำหรับพื้นที่แคบๆ สงสัยต้องไปหาไฟ ไฟแบบเขาเรียกอะไรอะไฟที่มันเป็นไฟพาเนล ไฟแบนๆนะ อันนี้ไฟที่ใช้มันเป็นหน้าตาเป็นคือโคมไฟโบราณอะโคมไฟ โคมไฟอะโคมไฟเลย โคมไฟอ่านหนังสือครับ มัน มันใหญ่ มันเกะกะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะว่าตรงที่นั่งทำตรงนี้มันคืออะไร อ่ะ มันเป็น มันไม่ใช่โต๊ะนะครับ มันเป็นชั้น ชั้นวางของ ชั้นหนังสือ อ่ะ เปิดออกมาก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เฮ้ย ทำไมยางมันหลุดออกมา อย่าพังนะยางอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวต้องมารอ สั่งซื้ออีกนะครับ นี่ซีลยาง ซีลยาง ซีลยาง ตัวนี้มันจะ ตัวครอบหลังตรงเนี้ย มันจะเป็นเป็นบล็อกนะครับ เราควรจะเอาออกท่าไหนวะ อืม นี่ครับมันจะมันจะเป็นบล็อกอย่างนี้ นี่เลยเป็นบล็อกอย่างนี้ครับ มี ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ยางนะตัวที่เราเป็นยางใช่ไหมอันนี้เป็นแบบ เหมือนเป็นโต๊ะอะ หน้าตาเหมือนโต๊ะมีขาอะไรเงี้ยนะ ได้ไหมเทียบอย่างนั้นได้ไหม อืม ตัวนี้ก็จะมี คล้ายๆกันครับ ก็จะมีตัวแบตเตอรี่ตรงนี้ มีคำบรรยายว่าหลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ให้รีเซ็ตนะครับ ให้รีเซ็ต เอ ซี กับ กับตัวถังนะครับ มีสปริงอยู่ตรงนี้อันนึง ที่พร้อมจะหลุดนี่โดนแม่เหล็กดูดจะหลุดออกมาแล้ว เนาะ อ่ะ ตัวล็อกของตัวนี้ไม่เหมือนตัวนู้นนะ ตัวนี้มันจะ ก็คือหลักๆมันก็จะพาดอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่า ไอ้เหล็กไอ้เหล็กที่พาดอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตัวล็อกมันอ่ะมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันจะแอนแอนนะครับ เพื่อจะให้กดกดแบตเตอรี่ลงไปแนบนะครับ ตัวล็อกอยู่ตรงนี้ ไอ้ไอ้เหล็กอยู่ตรงเนี้ยมันแอน นึกนึกสภาพคำว่าแอนถูกไหมเออไม่ใช่นึกออกไหม ก็คือมันคือถ้าเราปลดปลด ตัวล็อกตรงนี้ออกนะครับ ไอ้เหล็กที่อยู่ตรงนี้มันจะไม่ตรงมันจะไม่ได้ตรงแบบตอนนี้ มันจะแอน เรียกว่าไงวะแอน แอนเออเงี้ยเนาะ ก็คือกระดกกระดกปลายมีกระดกขึ้นข้างบนครับ แล้วไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ไม่มีแบตเตอรี่วางไว้ตรงเนี้ย ปิดลงไปมันจะไม่ล็อกนะเพราะว่า มันจะต้องมีแบตเตอรี่หนุน หนุนตรงนี้ครับแล้วก็ กดลงไป แล้วตัวล็อกมันถึงจะล็อกครับ ถ้าเราไม่มีแบตเตอรี่ตรงนี้ เวลาเราเวลาเรากดกดตัวล็อกลงไปครับ มันก็จะตรงนี้มันว่างใช่ไหมมันก็จะหย่อนหย่อนลงไปอย่างนี้ แล้วมันก็จะงออยู่ท่านี้ครับ ตัวล็อกมันก็จะแบบเผยอครับ นึกออกปะ <laughs> ใครมีลองไปแกะดูอ่ะ ต่อไปก็ แกะล็อกออกนะครับ ตัวนี้จะแกะล็อก ยาก นิดหนึ่ง อืม เด้งออกมาละป๊อก อ่ะให้ดู เห็นไหมเนี่ย เห็นความแอ่นมันไหม มันจะกระดกปลายขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ เนี่ย พอไม่มีแบตเตอรี่ขวางอยู่เนี่ยกดลงไปมันก็จะงออยู่ท่านี้มันจะล็อกไม่ได้นะครับ เอาแบตเตอรี่ออกมาสิ ชึบนี่ แบตเตอรี่ของมันคือ ซี อาร์ หนึ่งสอง สองศูนย์ ปั๊บแล้วก็เอามาหนึ่งอันครับ ก็ไม่ยากนะ อ่า ซี อาร์ หนึ่งสองสองศูนย์ นี่เป็น Maxell นะครับ ของเดิมมันเป็นยี่ห้อ Sony ก็ยัดเข้าไปครับ ยัดให้มันเข้าที่ ปึ๊บ ก็กดล็อก เรียบร้อยครับ ได้ยินเสียงคลิกก็เป็นอันจบ ต่อไปก็มาดูเรื่อง นะ ตอนนี้หน้าจอขึ้นมาแล้วนะ หน้าจอขึ้นมา มันกระพริบ ปิ๊บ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  เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมดูก่อน ขึ้นว่าอะไรวะ มันบอกว่าให้เซตอะไรก็ไม่รู้สักอย่างครับ สักอย่าง สักอย่าง บนหน้าจอข้างล่างบอกว่าเป็นสับนะครับ สับอะไรก็ไม่รู้ เห็นไหมเนี่ย อาจจะไม่เห็น ไม่เป็นไรนะ อ่ะ เดี๋ยวเรารีเซ็ตกันก่อนนะครับ ก็ ใช้ใช้ เดี๋ยวนะ ไขควงมันจะรีเซ็ตได้ไหม เอ ซี อยู่ตรงไหน หา เอ ซี ก่อน อืม ก็ว่าทำไมมองไม่เห็นนะครับ ไม่ได้ใส่แว่น เอ ซี เอ ซี นี่ ถ้าใคร แกะดูมันก็จะมีตัวหนังสือตรงนี้ครับ เอ ซี มีลูกศรชี้มาตึ๊บ เอ ซี อยู่ในรูนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมลอง เอาเข็มนี้ก็ได้จิ้มปุ๊บ ก็เอาไขควงนะครับ แตะไป ตึ๊ด ช็อตกับตัวถัง เกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย อ๋อ โอเค ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งเวลาอะไรนะครับ อ่า ผมเมื่อกี้ผมกด กดตัว adjust ไปหนึ่งทีนะครับ กด adjust ไปหนึ่งที แสงไม่พอเนาะ ไม่เห็นนะ ตอนนี้นาฬิกามันเริ่มเดินแล้วนะครับ มันก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง สี่สิบกว่าวิอ่ะ เดี๋ยวผมลองรีเซ็ตอีกทีนะ ดูว่ามัน จะ เปลี่ยนไหม โอเค รีเซ็ตแล้วมันขึ้นสับนะครับ กระพริบกระพริบกระพริบนะครับ ก็คือเมื่อกี้มันรีเซ็ตไปแล้วนะ ตอนเรา ทำเมื่อกี้ โอเค ที่เหลือก็ประกอบแล้วครับ หลังจากรีเซ็ตเนาะ ปั๊บ ก็เอา โครงข้างหลังใส่ลงไปหนึ่ง ซีลยาง วางให้เข้าตำแหน่งนะครับ เรียบร้อย เข้าตำแหน่งแล้วก็ประกบฝาลงไป ก็เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ เอาจริงๆคือถ้าไม่ถ่ายคลิปนี้ก็ประมาณ ห้านาทีไม่น่าเกินมั้ง ใครมีแล้ว จะลองเปลี่ยนเองก็ลองดูนะครับ ไม่ได้ยากอะไร ไขควงหนึ่งอัน เข็มนะครับ หนึ่งอันสำหรับปลดล็อก แบตเตอรี่ แล้วก็ เครื่องมืออื่นๆนะครับ อาจจะจำเป็นเช่นพวกอุปกรณ์ทำความสะอาด สมมุติว่าถ้าเราทำมันเลอะนะครับ ข้างในมันค่อนข้างจะสะอาดเลยนะ ถ้ามีฝุ่นมีอะไรของเราก็ต้องเป่าฝุ่นออกอะไรเงี้ย อันนี้ ไม่ได้ดูนะว่ามัน เลอะอะไรไหม คิดว่าไม่น่าเลอะอะไร ก็ประกอบกับครับ ปึ๊ด ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือ จี เอ อะไรนะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอช อาร์ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้มันขึ้นสับตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ ลองซูมอินให้ดูปื๊ด เห็นเปล่า ปื๊ด โฟกัสไม่เข้า ปื๊ด ถอยมา ถอยมา ถอยมานิดนึง โอเค นะครับ หนึ่งหนึ่งสิบเก้าวิ ไปแล้ว เดินแล้วนะครับ ก็ตั้งเวลาครับ จะให้ตั้งให้ดูไหม เดี๋ยวมันจะยาวไป ไม่ตั้งแล้วนะ เป็นว่ามันโอเค เรียบร้อย นาฬิกาเดินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าอยากให้ตั้งให้ดูก็เม้นมาแล้วกันนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ